ว่าไง
ครับหลวงตาก็คือแบบ คือ เวลานำนำคำที่หลวงตาไปปฏิบัติ มันมันยังมันยังไม่ลงใจเท่าไหร่อะครับหลวงตาก็คือว่า ส่วนใหญ่พอหลวงตาบอกให้ให้เอาไปทำพุทโธพุทโธแล้วดูดูเออ เป็นผู้ดูที่มันจิตมันคิดปรุงปรุงมันแต่งที่มัน พูดอยู่ในใจภาคอยู่ในใจครับ มันจะแบบ มันเหมือนมันมันมันไม่ลงใจยังไงมันก็แบบยังยังยังเผลอไปเป็นผู้เล่นตลอดนะครับหมายถึงว่า เอาสังขารสังขารไปปรุงเป็นตัวเราแล้วก็แบบ ไปไปกับสังขารนะครับเป็นเป็นหลงหลงอารมณ์นะครับหลวงตา ไม่รู้ว่าจะต้อง <laughs> แก้ยังไงอีกหรือ
อืม
หรือว่าต้องเพียรมาเพียรมากๆ
มันมีอะไรเกิดขึ้นมาในใจแล้วก็วางมันไปก็แค่นั้นแหละมันมีอะไรเกิดขึ้นมา มันคิดมันนึกมันตึกมันตอง มันปรุงแต่งกระเพื่อมไหวตัวอะไรขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามทุกกิริยาอาการกุศลก็เป็นอาการอกุศลก็เป็นอาการ ที่เรารู้สึกว่ามันมันคิดดีมันก็เป็นอาการที่เรารู้สึกคิดชั่วมันก็เป็นอาการ ถ้าเราไม่หลงไปกับอาการเหล่านั้นเนี่ยไม่มีดีไม่มีชั่ว ดีชั่วคือเราหลงไปกับอาการเหล่านั้น อาการต่างๆเขาก็คงเป็นแต่อาการเนี่ย แต่เราไปให้ค่าเขาว่าเขาดีเขาชั่ว เขาเป็นกุศลอกุศล แต่อาการเหล่านั้นน่ะเขาไม่รู้ตัวเขาหรอกว่าเขา เป็นกุศลหรืออกุศลเป็นดีหรือชั่วเขาเป็นแต่เป็นกิริยาอาการที่ขึ้นมาในใจเราทุกขณะปัจจุบัน แต่เราไปให้ค่าเขาเองว่า อาการเหล่านี้ดีอาการเหล่านี้ชั่วความคิดเหล่านี้ดีความคิดเหล่านี้ชั่ว อารมณ์เหล่านี้ดีอารมณ์เหล่านี้ชั่ว อย่างนี้เป็นกุศลอย่างนี้เป็นกุศลอย่างนี้เป็นอกุศลอย่างนี้เป็นอเป็นกุศลอย่างนี้เป็นกุศลอย่างนี้เป็นอกุศล อาการเหล่านั้นน่ะก็ไม่ได้ให้ชื่อเขาเองหรอกเขาไม่รู้ว่าตัวเขามีกิริยาอาการเป็นอย่างไรแล้วเขาไม่ได้รู้ด้วยว่าเขาจะทำให้ใครพอใจไม่พอใจ หากเราเนี่ย ไม่เข้าไปมีส่วนร่วมไม่มีเอาตัวเราเข้าไปมีส่วนร่วมไม่รู้สึกว่ามีตัวเราเข้าไปมีส่วนร่วมกับอาการเหล่านั้น มันคิดก็ไม่หลงไปกับความคิดมันมีอารมณ์ก็ไม่หลงไปกับอารมณ์ และไม่พยายามไปดับเขาไม่พยายามไปไล่ดับเขา ไม่พยายามไปไล่ดับความคิดไม่พยายามไปได้ไล่ดับอารมณ์ มันรู้แล้วก็วางไปเขาคิดขึ้นมาแล้วเขามีอารมณ์แล้วรู้แล้วก็วางไปรู้แล้วก็วางไปเพราะว่าเขาไม่ได้ดีไม่ได้ชั่วไม่ได้เป็นบุญเป็นบาปเป็นกุศลอกุศลหรอกแต่ถ้าเราเนี่ยติดไปกับเขาสิ เราหลงติดไปกับเขาอันนี้คือเป็นบุญเป็นบาปเป็นดีเป็นชั่วเป็นรักเป็นชังเป็นกุศลอกุศลจริงๆอ่ะอันเนี้ย เพราะฉะนั้นอาการลำพังแต่อาการเนี่ย เขาไม่มีอะไรหรอกไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มี อะไรเลยเขาก็เป็นแต่อาการขึ้นมาแต่เราเป็นคนไปให้ค่าเขาเอง ถ้าเราไม่ให้ค่าเขาเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเลยเขาคงเป็นมีอาการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เหมือนกับว่า ยังไงอ่ะ เหมือนกับว่า อันเนี้ย อย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าอะไร
แก้ว
แก้วน้ำ
แก้วน้ำ
แล้วแก้วน้ำเนี่ยเขารู้ไหมว่าคือแก้วน้ำ ตัวเขารู้ไหมเขาคือแก้วน้ำ
ไม่ครับ
แล้วใครเป็นคนรู้ว่าเขาคือแก้วน้ำ
เรา
เออเรารู้เขาแก้วน้ำเราก็เลยดื่มได้ เราก็ใช้ได้สบาย แต่พอ เออวันนี้วันนี้ไม่มีกระโถน แต่นี่มีกระโถนมาแม้แต่กระโถนนั่นน่ะ เป็นกระโถนใหม่มาก็จริงอ่ะ แต่เป็นกระโถนเนี่ยกระโถนใหม่เลยไม่ได้ใช้เลยออกจากโรงงานอ่ะ แล้วกระโถนเนี่ยอันนี้แก้วน้ำ เราเลยขนาดเป็นของที่คนนั้นดื่มแล้วคนนี้ดื่มแล้วเขาล้างมาเราสามารถดื่มได้ แต่กระโถนนั่นน่ะ พอเรารู้มันเป็นกระโถนเนี่ยดื่มเอามาตักน้ำดื่มได้ไหม เราดื่มได้ไหม
ไม่
ไม่ได้แต่ถ้านี่กระโถนกับแก้วน้ำเนี่ยมันไม่รู้ตัวมันเลยว่ามันอ่ะ เขารังเกียจมัน
อืม
แล้วมันไม่รู้ตัวมันด้วยว่ามันชื่อว่ากระโถนหรือชื่อว่าแก้วน้ำใครเป็นคนให้ค่ามันล่ะ
เรา
เราเป็นคนให้ค่ามัน เราเป็นคนให้ค่ามันเนี่ยเราเลยยึดติดยึดถือ ถ้าเราเนี่ยเห็นว่าเป็นกระโถนก็กระโถนแต่เราก็ไม่เข้าไปให้ค่าให้ความสำคัญกับมัน แก้วน้ำก็แก้วน้ำก็เห็นว่ามันก็คงแก้วน้ำแก้วน้ำมันรู้ตัวเองไม่ได้หรอกกระโถนมันก็รู้ตัวมันไม่ได้ ถ้าเราไม่เข้าไปยึดถือกับมันอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรมันคงตั้งอยู่อย่างนั้นเนี่ย แต่ถ้าเราไปรังเกียจมันอ่ะปัญหามันอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่กระโถนปัญหามันอยู่ที่ใจเราที่เราไปรังเกียจมัน แต่ถ้าเป็นแก้วน้ำที่สวยแก้วน้ำที่สวยอย่างอันเนี้ย แก้วน้ำมันไม่รู้ว่าเป็นแก้วน้ำหรอกแล้วมันไม่รู้ว่าสวยด้วย แต่เราเกิดอยากได้มันเนี่ย เราว่ามันสวยเราอยากได้ ตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่แก้วหรืออยู่ที่ใครล่ะ
ที่เรา
เอออยู่ที่ใจเรา กระโถนเหมือนกันเนี่ยถ้ามันคงตั้งอยู่เงี้ยเนี่ย มันไม่รู้ตัวมันเลยมันชื่อกระโถน ตัวมันเป็นปัญหาไหม เออถ้าเราไปให้ค่ามันว่ากระโถนนี่มันน่าเกลียด ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ใคร ก็อยู่ที่ใจเรา อาการทุกชนิดเนี่ยมันก็เหมือนกับกระโถนกับแก้วเลยเนี่ย ลำพังแต่อาการเนี่ยมันไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีอกุศลกุศลอะไรหรอก มันก็เป็นอาการแวบขึ้นมาในใจ แล้วก็ดับไปแวบขึ้นมาแล้วก็ดับไปแต่เราพอให้ค่ามันอ่ะเราก็ติดไปกับมันจริงๆพอเราว่ามันดีเราก็ติดมันไปมันดีพอไม่ดีเราก็ไปดิ้นรนผลักไส พอเราบอกอันนี้เป็นความสุขเราก็ชอบวันนี้เราบอกว่านี่เป็นความทุกข์เราก็ชอบแต่จริงๆอ่ะมันก็เพียงแต่อาการมันไม่รู้ตัวมันสุขหรือทุกข์มันไม่รู้ว่าดีมันชั่วหรือกุศลอกุศลพอเราไปบอกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดี เราเลยชอบมันแต่เนี้ยเราปัญหาอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่อาการ พอเราบอกอาการนี้ไม่ดี ปัญหาไม่อยู่ที่อาการแต่มันอยู่ที่ใจเราเราไปรังเกียจมันเราไปดิ้นรนผลักไสมัน ปัญหาความทุกข์ ทั้งมวลมันอยู่ที่ดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุข เกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชังเนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ที่ปัญหามันอยู่ที่ใจเรา มันไม่เที่ยงธรรม ถ้ามันตรงไปตรงมาอย่างที่มันเป็นมันก็ไม่มีทุกข์อะไรเลย สิ่งใดที่เราถูกใจ ปัญหามันอยู่ที่ว่าสิ่งใดจะถูกใจพอใจเราก็ดูดมันเข้าอยากดูดมันเข้ามาหาตัวเรา สิ่งใดไม่พอใจเราก็พยายามดิ้นรนผลักไสมันปัญหามันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าปัญหาเราไม่ดูดไม่ผลัก ปัญหาที่ใจจะไม่เกิดขึ้นเลย ทุกอย่างในโลกนี้ ถ้าไม่เราไม่เข้าไปดูดไม่เข้าไปผลักไม่เข้าไปรักไม่เข้าไปชัง ไม่มีปัญหาอะไรเลย ทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรต่อใจ เขามีปัญหาไปสิ่งนั้นก็มีปัญหาไปแต่ใจไม่มีปัญหา ถ้าอย่างนี้ทุกอาการมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยมันดับไปเกิดขึ้นแล้วมันดับไปถ้าท่านจะเอาอะไร ที่ท่านพยายามถาม พยายามจะปฏิบัติอย่างนี้จะปฏิบัติให้อย่างนั้น จะปฏิบัติอย่างงู้นปฏิบัติอย่างนี้จะทำอย่างงู้นท่านอย่างนี้ที่ท่านพยายามถามเนี่ย หลวงตาถามท่านหน่อยว่าท่านที่ท่านถามท่านพยายามปฏิบัติท่านจะเอาอะไร ท่านอยากได้อะไรท่านจะเอาอะไรเอา ท่านถึงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมีอาการอย่างงู้นมีอาการอย่างนี้ผมไล่มันไม่ทันละเดี๋ยวมันทันบ้างไม่ทันมันมันก็เดี๋ยวอย่างเงี้ยผมพยายามไล่มันไม่ทันท่านทำแบบเนี้ยท่านจะเอาอะไร ขอถามหน่อย
เหมือนตอนแรกก็คือแบบอยากอยากทำให้มันถูกต้องถูกวิธีอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงปัญหามันอยู่ที่ท่านจะเอาให้มันถูกต้อง ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่อาการเลย แต่ปัญหามันอยู่ที่ท่านจะเอาให้มันถูกต้องนี่แหละปัญหาอยู่ตรงเนี้ยมันเลยเกิดเป็นกิเลสและความทุกข์ ท่านต้องวาง ความถูกต้องลง ถูกต้องก็คือถูกใจท่าน ไม่ถูกต้องคือไม่ถูกใจท่าน นั่นมันคือยึดถือไม่ได้ปล่อยวาง ท่านบอกจะปล่อยวางแต่ท่านไม่ได้ปล่อยวาง ท่านปฏิบัติยึดถือ เข้าใจหรือไม่เข้าใจอ่ะ
เข้าใจ เข้าใจอยู่ครับ
เดี๋ยวถามใหม่ก็ได้อีกรอบก็ได้อ๋อใครก็เอ่ยก็ได้ถ้าสงสัยยังไม่เคลียร์เดี๋ยวถามใหม่ให้โอกาสถามใหม่ อ้าวยกมือเลย ถามอ้าวส่งส่งใหม่ให้เดี๋ยวจะดึกอ่ะถามนะ
กราบนมัสการหลวงตาค่ะ
บอกชื่อด้วยนะ
ชื่อมดค่ะ
อ่า
ก็สองวันนี้ได้มาฟังหลวงตาเมื่อวันสองวันก่อนนะคะ แล้วก็ได้ลองฝึกปฏิบัติ คือที่ผ่านมาเคยฝึกแค่การเจริญสติแบบการเคลื่อนไหวกายแล้ว แล้วเห็นจิตผู้รู้ค่ะ แต่ไม่เคยวางจิตผู้รู้เลย เพิ่งได้ศึกษาว่าจิตผู้รู้ที่แท้ก็เป็นวิญญาณขันธ์อันนึง ก็เลยลองที่จะวางมากขึ้นค่ะ คือแต่ไม่แน่ใจว่าที่ทำอยู่เนี่ยเป็นการสร้างสภาวะความวางขึ้นมาใหม่ หรือว่าได้วางแล้วจริงๆ เพราะก็รู้สึกว่า แค่มีจิตผู้รู้แล้ววาง ความคิดปรุงแต่งก็เบาลงมากแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในความเบาอันนี้ แล้วได้ได้ลองวางจิตผู้รู้อันนี้มันก็เบาขึ้นไปอีกอะค่ะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือถูกต้องหรือยังอะค่ะ
อืมไอ้ที่ไปพึงพอใจชอบใจความเบานั้นน่ะ ก็ให้วางความพึงพอใจความเบา เขาเบาเขาก็คงเบาขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละเพราะยิ่งวางมันก็ยิ่งเบายิ่งว่างแต่อย่าไปมีเพิ่มเข้ามาคือความพอใจความเบาความว่างอันนั้นเป็นกิเลสแต่ความเบาความว่างไม่ได้เป็นกิเลส ยิ่งปล่อยวางมันก็ยิ่งเบายิ่งว่างยิ่งเบายิ่งว่าง แต่เราเนี่ยแอบพึงพอใจความเบาความว่างไว้ แล้วก็สิ่งอันไหนที่เราไม่พอใจเราวาง แต่เราไม่ยอมวางอยู่สิ่งหนึ่งอยู่ตลอดเวลาคือความเบาความว่างเราไม่วาง เราบอกว่าปล่อยวางความรู้เราไม่ได้เราไม่ได้ปล่อยวางความรู้หรอกอย่างอื่นเราวางหมดแต่ความรู้ว่างและความว่างเราไม่วาง ความเบาและความรู้ความเบาเราไม่วางอย่างอื่นวางหมด วาง ความที่ใจชอบ พึงพอใจติดใจยินดีความเบาความว่างและคาดหมายว่าวางแล้วมันจะว่างมันจะเบายิ่งกว่านี้ วางเส้นนี้เลยวางให้หมดได้แต่แค่รู้แล้วก็วางไปรู้แล้ววางไป
ในการวิธีการที่จะวางให้ถูกต้องอะค่ะแค่วางอย่างเดียวหรือว่าต้องเป็นการฝึกสติที่แข็งแรงมากขึ้นอีกอะค่ะ
ไม่มีถูกต้องมีแต่วางอย่างเดียวเดี๋ยวจะหาความถูกต้องเหมือนอย่างโยมเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีความถูกต้องถ้าถูกต้องคือถูกใจ ไม่วาง มีแต่ทุกขณะมันเป็นยังไงก็รู้แล้วรับรู้แล้วก็วางไปจากใจไม่เข้าไปคำว่าวางคือไม่แค่ไปจับแล้วก็วางจับแล้ววางนะคำว่าวางคือไม่เข้าไปสนใจยึดถือให้ค่าความสำคัญว่าอะไรมีค่าต่อใจ ตอนนี้ของเราเนี่ย เข้าไปยึดถือว่าความว่างมันมีค่าต่อใจความเบามีค่าต่อใจวางคือ วางความยึดถือให้ค่าให้ค่าให้ความสำคัญความเบาความว่างที่ให้ให้ค่าว่ามันมีค่าต่อใจ วางมันลง วางกันให้ค่าความสำคัญมันลง แต่มันก็คงเบาความว่างเนี่ยแต่เราเห็นว่าความเบาความว่างมันก็เป็นสังขารเป็นอาการมันก็เป็นของไม่เที่ยงเราไปยึดสิ่งไม่เที่ยงมันก็จะเป็นทุกข์
ขอบพระคุณค่ะ